ไฟมานี่มันไม่แหลกเลยหญ้าอะไรไม่เป็นไรเลย
ไม่ใช่ก็
เรามาเจอได้ไงอะครับทีแรก
กลับมาจากทำงานค่ะจากโรงพยาบาลแล้วขี่มาเห็นรถมันจอดอยู่ข้างทางมันล้มอยู่อย่างนี้
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็ลงมาดูแล้วไม่เจอคนวนกลับไปอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่เห็นคนเลยกลับไปบ้านไปรับแฟนเอาไฟฉายมาใหม่แล้วก็โทรแจ้ง
อืม ครับ อืม อืมตอนนั้นสภาพที่เราเห็นเป็นยังไงบ้างอะครับ
ก็คือเห็นท้องไม่ขยับแล้วก็เลยโทรแจ้ง
ครับ ก็คือว่าสภาพก็คือเขาไม่ขยับตัวอืมคือเราใช้เส้นทางนี้บ่อยไหมอะครับปกติ
ทุกวันค่ะเพราะเลิกงานเที่ยงคืน
อืม
ทุกวันขี่กลับทุกวัน
ตอนนั้นที่เราขับมาคือมาคนเดียว
ใช่
ตอนนั้น มีรถตรงนี้เยอะไหมครับรถ
ไม่มีค่ะแล้วก็มีมอไซค์ตามตูดมาคันหนึ่งโบกมือขอความช่วยเหลือจะให้โทรให้หน่อยเพราะโทรศัพท์แบตหมด
ครับ
แต่ก็ไม่จอด
อ๋อคือว่ามันก็เขาก็กลัว
ใช่ เราก็กลัวเราก็ไม่กล้าลงไปดูเต็ม
อืม เบื้องต้นที่เราดูทีแรกเขามีแผลมีอะไรตรงไหนบ้างไหมครับ
ไม่ได้ลงไปดู
ไม่ได้ดูใช่ไหมคือว่าเห็นนอนเขาคว่ำหน้าหรืออะไรอยู่อะครับตอนนั้น
นอนหันตะแคงเฉย
หันตะแคงอยู่ใช่ไหมครับ แต่เราก็ไม่เคยเห็นว่าเป็นใคร ได้ครับขอบคุณครับ
อืม
คือไม่ใช่คุ้นน่ะ
เขารอดแน่ๆละ มีบัตรไปดูดิ
เออ
ดูดิ
ใช่เลย
ใช่ไหม
ใช่เลย
ใครล่ะใช่
ใครอ่ะ
พี่อาร์ตเลย
เจมส์แจ้ง